สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านขนมอุ่นใจสอนสร้างอาชีพนะคะ วันนี้มาสอนทำช็อกโกแลตบอลไม่ง้อเตาอบนะคะ ลักษณะด้านในของเขานะคะ เนื้อสัมผัสของเขาวันนี้จะกรุบกรอบมากหอมเนยถั่วมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ได้เลย ส่วนประกอบวันนี้นะคะ ใช้เป็นแครกเกอร์เนยถั่ว 200 กรัม ช็อกโกแลตสำหรับผสมในเนื้อ 200 กรัม ช็อกโกแลตเคลือบ 150 กรัม นมสดรสจืด 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกล็ดน้ำตาลนะคะ ตามใจชอบเลย วันนี้ใช้เป็นช็อกโกแลตคอมพาวด์มีความหวานอยู่แล้วในตัวไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมดของแครกเกอร์นะคะ ไม่มีอะไรทิ้งเลยค่ะ ทั้งไส้แล้วก็เนื้อแครกเกอร์นะคะ สำหรับไส้เราแยกนะคะ ลงไปไว้ในส่วนผสมของนมจืดที่เราเตรียมไว้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แครกเกอร์เราก็ใส่ถุงบดแบบนี้เลยค่ะ หรือถ้าใครมีเครื่องปั่นเราก็ปั่นได้เลย แต่อันนี้เน้น handmade นะคะ ใช้ ไม้หรือว่าอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักเยอะๆนะคะ มาบี้เขาให้ละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ ให้ละเอียดหรือจะเนื้อสัมผัสแบบหยาบๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ พอได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้แล้วก็มาเตรียมส่วนผสมของช็อกโกแลตคอมพาวด์วันนี้เรานำไปตุ๋นหรือนำไปเวฟนะคะสำหรับเอื้องนะคะนำไปเวฟนะคะ ครั้งละ 30 วินาทีจำนวน 3 ครั้งก็จะได้เป็นลักษณะช็อกโกแลตเนื้อเหลวๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาบี้ส่วนผสมของไส้นะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมของถั่วแล้วก็เนย มีรสชาติเค็มนิดๆนะคะ จากนั้นเรานำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาใส่ในเนื้อแครกเกอร์นะคะ ที่เราบดละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง2ส่วนหรือถ้าใครทำขนมอยู่แล้วนะคะ เนื้อแครกเกอร์ของเราวันนี้เปลี่ยนเป็นเค้กนะคะ ที่ไม่ขึ้นฟูหรือเนื้อไม่ได้มาตรฐานเราก็นำมาดัดแปลงเป็นช็อกโกแลตบอลได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้มือนี่แหละค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เขาจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เมื่อเรานวดส่วนผสมทุกอย่างไปสักพักหนึ่งเขาก็จะสามารถปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆเลยค่ะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักอยู่ที่ 30 กรัมนะคะ วันนี้ต้องใช้เป็นลูกขนาดกลางนะคะ สูตรนี้นะคะ เอื้องก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 16 ลูกนะคะ เมื่อเราทำครบทุกลูกแล้วให้เรานำไปแช่เย็นเพื่อให้เขาเซตตัวไว้ในช่องปกตินะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมช็อกโกแลตสำหรับเคลือบกันเลยค่ะ สำหรับช็อกโกแลตนะคะ ที่เราใช้เคลือบอาจจะนำไปตุ๋นเอาก็ได้นะคะ ให้เขาเป็นลักษณะเหลวๆแบบนี้ หรือนำไปเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ การเคลือบนะคะ เราใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ ช่วยในการจิ้มเขานะคะ เพื่อให้การเคลือบของเราเนี่ยทั่วทั้งลูกนะคะ จากนั้นนะคะเราอาจจะนำไปวางไว้บนตะแกรงนะคะ เพื่อให้เขาเซตตัวหรือนำไปวางบนกระทงที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนี่แหละค่ะ จุ่มช็อกโกแลตเพื่อปิดช่องว่างนะคะ ที่เราเสียบไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็การตกแต่งหน้านะคะ ใช้เป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะ แล้วแต่ตามที่เราสะดวกที่เรามีได้เลย เพื่อเพิ่มสีสันสวยงามให้กับช็อกโกแลตบอลของเราค่ะ แล้วก็การตกแต่งอีกแบบหนึ่งนะคะ เรานำช็อกโกแลตที่เหลือจากการเคลือบนี่แหละค่ะมาใส่ถุงแกง แล้วก็วาดเป็นเส้นแบบนี้ หรือเอาตามที่เราชอบหรือความสะดวกของเราได้เลย อาจจะเปลี่ยนเป็นไวท์ช็อกโกแลตก็ได้เพื่อเพิ่มสีสันให้กับช็อกโกแลตบอลของเราวันนี้นะคะ เมื่อเราตกแต่งครบทุกลูกให้เรานำช็อกโกแลตบอลนี่แหละค่ะไปแช่เย็นให้เขาเซตตัวในช่องปกติอีกประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วสามารถนำออกมาให้ลูกๆของเราทานได้เลย หรือจะนำมาแพ็คเพื่อวางจำหน่ายได้เลยนะคะ การคำนวณต้นทุนสูตรนี้นะคะ จะอยู่ที่ 90 บาท หรือแล้วแต่วัตถุดิบที่เราเลือกนำมาใช้ของแต่ละคนอย่าลืมคิดกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับการทำช็อกโกแลตบอลและสำหรับท่านที่ยังไม่กด Subscribe และก็กดสั่นกระดิ่งยังไงก็ฝากเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ